สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิเชียธิดาศรีสงคราม วันนี้ดิฉันจะนำทุกคนไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายกันค่ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2482 อาศัยศาลาวัดชัยภูมิสถิตเป็นที่เรียน หลังจากนั้นนายกี่วศคีรีรัตน์ กำนันตำบลทุ่งค่าย ร่วมกับราษฎร ได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้น ในที่ดินที่ทางราชการสงวนไว้ เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ โดยมีนายเอื้อน อัฐชิน เป็นครูใหญ่คนแรก
โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายตั้งอยู่เลขที่ 115/2 หมู่ 2 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง มีเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ค่ะ
วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ครูมีสมรรถนะตามมาตรฐานบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม
สีประจำโรงเรียนของเราคือ สีเหลืองดำ และมีอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนที่ว่า นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้
ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวกิติมา มุ่งวัฒนา
โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย มีข้าราชการครูจำนวน 12 คน มีนักเรียนจำนวน 238 คน มีครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน มีธุรการจำนวน 1 คน และมีนักการภารโรงตำแหน่งช่างปูน 3 จำนวน 1 คน
โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยความพร้อมในทุกๆด้านส่งผลให้นักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู และโรงเรียน ได้รับรางวัลอย่างมากมาย ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศค่ะ
รางวัลนักเรียน เด็กหญิงนภาสิริ วงศ์ชู เด็กหญิงรัชฎาภรณ์ ทองฤทธิ์ และเด็กชายศรัณพัฒน์ แซ่ว่อง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล เด็กหญิงพิชญธิดา ศรีสงคราม รับเกียรติบัตรรางวัล เด็กดีศรีตรัง 1 ประจำปีการศึกษา 2566 เด็กหญิงพรณพัฒน์ ไพโรจน์ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดคลิปวิดีโอสิ่งประดิษฐ์ในหัวข้อ ของเล่นจากลูกยางพารา เด็กหญิงโยสิตา ดำอุไร ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชมเชย การประกวดคลิปวิดีโอสิ่งประดิษฐ์ในหัวข้อ ของเล่นจากลูกยางพารา เด็กชายนฤชัย แก้วสุขใส ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดแข่งขันทักษะภาษาไทย กิจกรรมการคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2566 เด็กหญิงวริษฐา ทวนคง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดแข่งขันทักษะภาษาไทย กิจกรรมการคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2566 รางวัลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย ได้รับเกียรติบัตรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2566 ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญทองแดง เรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ร่วมกับกระบวนการ LSPLC เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการเป็นผู้นำทางวิชาการ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการจัดทำวิจัยชั้นเรียน ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวกิติมา มุ่งวัฒนา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 ประจำปีพุทธศักราช 2567 จังหวัดตรัง รางวัลครูผู้สอน นายณัฐพล แก้วละเอียด ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 นางพรพัฒน์ พนารา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 จังหวัดตรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมถอดบทเรียนครู การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงานและการประกวด แข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 นางสาวสุชาดา เกื้อเส้ง ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2567 นายดนุเดช สงศรี ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเป็นผู้จัดทำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของสถานศึกษา ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเป็นผู้จัดทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อแก้ไขและพัฒนาคุณภาพทางการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีการศึกษา 2566 นางเพ็ญแข พิพัฒนานนท์ ได้รับรางวัลระดับดีมาก การคัดเลือกรูปแบบ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาเด็กปฐมวัยระดับจังหวัด ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัย
ชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันกิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เด็กหญิงฐานิตาขวัญเพชร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้ลำดับที่ 4 เด็กหญิงไอรินลดาเต็มพร้อม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้ลำดับที่ 7 ในการเข้าร่วมแข่งขัน โครงการประกวดบรรยายธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับภาคคณะสงฆ์ที่ 17 ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง ณ วัดสุวรรณคีรีวิหาร พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง
ก้าวต่อไปโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความสุข โดยใช้หลักการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแฮชแท็กที่ว่าทุ่งค่ายยืนหนึ่งคุณภาพ